โอเค เอาหวีสวยๆหวีสวยๆหล่อๆ เอาหล่อๆเหมือนน้องอ่ะ
โอเค
ส่องดูตัวเองในกระจก เอาทรงนั้นแหละ เอาทรงน้องเลย อ่ะ เอาหวี โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เอาปัดขึ้นเลย โอเค สุดยอด โอเค <laughs> หล่อไหม
ค่ะ
หล่อ ใครหล่อกัน
ป๊าป๊ากับน้อง
ปล่อยไม้กับน้องหล่อทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่
หล่อแพ็คคู่เลยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย ขอบคุณครับ
อืม ป๊าป๊าตรงนี้เหมือนน้องเลยอะ
เหมือนกันดิพ่อลูกก็ต้องเหมือนกันดิ <laughs> พ่อกับลูกก็ต้องเหมือนกันนี่ไม่เหมือนกันก็ไม่ใช่พ่อกับลูกแล้ว ลูกใครหว่า ลูกใครหว่า <laughs> โอเคครับ ไหนมีให้ตัวเอง นั่นนะ หลายกาจ